แล้วก็จะมี choice ให้เลือกอยู่ทั้งหมดนะคะอ่ะเรียงลำดับไล่ลงมา แล้วก็ด้านหน้าเป็นไงคะ ก็จะมีในส่วนของเลือกตอบได้โดยให้ความสำคัญ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ choice หนึ่งได้รับความสะดวกขึ้น choice สองสภาพรถใหม่กว่า choice สามที่นั่งในรถสะอาด choice สี่ค่ะ ผู้ขับรถมีมารยาทดีกว่า choice ห้าค่ะ อากาศในรถเย็นสบาย choice หกค่ะ ปราศจากควันและฝุ่นละอองนะคะคำถามแบบนี้ค่ะ ข้อดีก็คือผู้ตอบส่วนใหญ่เข้าใจได้ง่าย การวิเคราะห์เพียงแต่หาค่าร้อยละของแต่ละตัวเลือกที่มีผู้เลือกเป็นอันดับหนึ่งนะคะ หรือหาค่าร้อยละของตัวเลือกที่มีผู้เลือกใน สาม อันดับแรกนะคะ ส่วนข้อจำกัดของคำถามแบบนี้ค่ะก็คือ หนึ่ง ผู้ตอบอาจเกิดความเบื่อหน่ายกว่าจะตอบเสร็จนะคะ เพราะว่าในแต่ละข้อผู้ตอบจะต้องอ่านซ้ำไปซ้ำมา จึงจะจัดอันดับได้นะคะ ประเด็นที่สองค่ะ การจัดอันดับอาจจะจัดไม่ถูกต้อง เนื่องจากผู้ตอบมีความคิดที่แตกต่างกันนะคะ ในแต่ละตัวเลือกที่ให้จัดอันดับนั่นเองนะคะ